นิยายรักเรื่อง ซาตานซ่อนรัก โดย Anutta ตอนที่ ยี่สิบห้า ในที่สุดเธอก็รู้จักโลกของเขา โทรศัพท์ส่วนตัวที่เขาเป็นคนปลดล็อกรหัสให้ต่อหน้า หลังจากที่เขาพาเธอไปเยี่ยมเยียนสวรรค์มาหลายหน ทั้งที่เธอหมดแรง เธอก็ยังได้ได้เห็นโลกของเขาผ่านรูปภาพในอินสตาแกรม เขากับเครื่องบินลำโปรดประจำ ประพลที่เป็นเพื่อนสนิทของเขามากที่สุดและเพื่อนหลายๆคน เขาในอิริยาบถต่างๆ สาวๆในอินสตาแกรมที่ติดตามเขา ชวนเขาออกเดท จีบเขาอย่างไม่อาย บางคนชวนเขาไปสนุก อย่างเช่นที่ผ่านๆมา แต่เขาไม่เคยตอบรับ เธอไม่รู้ว่าเขาหลอกเธอหรือเปล่า ลับหลังเขาอาจจะไปก็ได้ เขามองสีหน้านั้นออก รีบเปิดกลับไปช่วงหนึ่งปีให้หลัง เมื่อสาวๆชวนเขาขึ้นเตียงเขาตอบโอเคโดยไม่ปิดบัง เธออายจนแก้มแดง เขาไม่ปิดบังอะไรเลย เขานอนกับใครเขาก็ยอมรับ ไม่เชื่อผมก็ได้แต่อีกคนที่จะบอกได้ก็คือไอ้ประพล เธอพยักหน้า ใช่ ประพลเป็นคนใจเย็น ประพลเป็นเพื่อนที่ดีของเขา เมื่อเธอได้คุยกับประพลทั้งที่ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าแล้ว ประพลก็สามารถตอบได้ทุกเรื่องโดยไม่เข้าข้างเพื่อนเลย คุณอยากรู้เรื่องไหนล่ะ เธออ้อมแอมเพราะวีรดลยังนั่งฟังอยู่ใกล้ๆ เปิดลำโพงให้ผมหน่อย ประพลบอกเพราะเดาออก เธอกดเปิดลำโพง ไอ้ดล มึงออกไปห่างๆ เป็นไปได้มึงไปอยู่ที่ห้องอื่นก่อนเลยไป เธอตกใจจนสะดุ้ง นี่ประพลรู้ใจเขาถึงขนาดนี้ เขาฮึดฮัด ไปก็ได้อีเวร เขาด่าเพื่อน เธอก็เลยค้อน เขายิ้มแย้ให้เธอก่อนจะหอมแก้มเธอดังฟอด แล้วเธอก็รอให้เขาออกไป คุณอยากรู้เรื่องอะไร เรื่องสาว เรื่องน้องสาวของผมเหรอ เธออึกอัก ก็หลายเรื่องเลยค่ะ เพราะฉันไม่รู้เรื่องของเขาเลย ประพลมุ่นหัวคิ้วนิดๆ ปกติสาวๆในสต็อกของวีรดลไม่เคยตั้งคำถาม หลายสิ่งที่วีรดลเป็นวีรดล สาวๆพวกนั้นมักมองข้ามไป แต่มันต่างจากสาวคนนี้ อะไรที่ทำให้เธอตั้งคำถามแทนการมองข้าม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เราจะเริ่มกันใหม่ ประพลเริ่มต้น มันออกไปแล้วจริงๆใช่ไหม ถามเพื่อให้แน่ใจ เธอตอบค่ะ แต่ก็ยังแอบไปดูที่ตาแมว พบว่าคนขี้โกงยังแอบแนบหูฟังที่ประตู ใช่ เขาแอบฟัง เธอจึงเดินเข้าห้องนอนแล้วล็อกอย่างดี ปกติสาวๆของไอ้ดลไม่เคยตั้งคำถาม คุณคงต้องมีอะไรสักอย่าง อย่างเช่นคุณไม่ไว้ใจมัน หรือว่ามันเคยทำอะไร เธอแก้มแดง เขาเคยเกือบขืนใจฉันค่ะ ประพลร้อง โอ้ ไอ้บ้านั่น ประพลเข็นเขี้ยว แต่ปกติแล้ววีรดลไม่เคยใจร้อน แล้วอะไรที่ให้ทำให้มันทำแบบนั้น แสดงว่าคุณคือคนที่สำคัญสำหรับมันจริงๆ นั่นทำให้ปัญญพรยกมือขึ้นปิดปากอย่างไม่รู้ตัว ปกติแล้วเวลาผู้ผู้ชายอย่างไอ้ดลจะ ปกติผู้ชายอย่างไอ้ดลจะไม่มีใครมาไม่มีสาวๆมาตั้งคำถามหรอกครับ เพราะมันรูปหล่อพ่อรวย ใครๆก็มักจะไม่สนใจในข้อเสียที่ผู้ชายส่วนใหญ่เป็น และปกติผู้ชายก็ทำกันเหมือนที่ไอ้ดลทำ ผมก็ทำ ก็สาวๆพวกนั้นเต็มใจนี่นา เขายอมรับ เธอยังเขิน จึงไม่ได้พูดอะไร ประพลเนี่ยช่างพูดตรงซะจริงๆ ในมุมของผู้ชายมันก็รักสนุกกันทั้งนั้น ไม่ค่อยมีหรอกครับที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่ง คนนั้นต้องเป็นคนพิเศษ แล้วผู้ชายที่ไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นจริง เวลาที่ผู้หญิงถามมันจะบ่ายเบี่ยง และแสดงความรำคาญออกมา มันแสดงท่าทางแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ เธอติด เธอคิดตาม ทั้งที่เธอควรคิดได้ มันเป็นเรื่องง่ายๆทั้งนั้น ไม่เคยค่ะ ออมแอมตอบ ประพลหัวเราะในลำคอที่รู้ไตทั้งวีรดลและปัญญพร งั้นก็ตั้งคำถามกับมันสิ คุยกับมันให้รู้เรื่อง ถามทุกเรื่องที่ข้องใจ ผมไม่รู้เรื่องของมันทุกเรื่องหรอก แม้แต่เรื่องที่มันทำกับคุณ ผมก็ไม่รู้ หนทางเดียวครับที่คุณจะรู้ได้คือคุณต้องเปิดใจและรับฟัง เธอพ่นลมหายใจ รู้สึกได้ว่าเธอปรึกษาไม่ผิดคน อีกอย่าง อย่าคิดเองเออเอง ไอ้ดลมันไม่ทำ ไอ้ดลมันทำอย่างนี้ เพราะรู้สึกผิด เธอตกใจอีกหน นั่นเป็นอีกเรื่องที่เธอคิดและฝังใจ เขารู้สึกผิด คุณกลัวว่ามันจะรู้สึกผิดใช่ไหม ถึงได้ยอมคุณทุกเรื่องแบบนี้ เธอไม่ได้ยอมรับเพราะยังอึ้งได้แต่อึกๆอักๆ มันไม่ใช่ความรู้สึกผิดหรอกครับ ไอ้ดลนะมันรักคุณ แต่คงเป็นเพราะมันเคยเกือบจะข่มขืนคุณ มันคงไม่กล้าบอก ไอ้ดลมันใจเย็นจะตายไป จะข่มขืนใครได้ยังไง ปกติมันไม่ใช่คนใจร้อน เขาพูดไปหัวเราะไป เพราะรู้จักคนอย่างวีรดลดี ผมถึงได้บอกนี่ไงว่าคือว่าคุณน่ะคือคนพิเศษ เอาเก็บ เอาเรื่องนี้เก็บไปคิดนะครับ อ้อ คุยกับมันซะจะได้รู้เรื่อง ผมจะนอนละ นั่นเอง ปัญญพรถึงได้รู้ตัวว่า เธอรบกวนเขามาจนถึงตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว อ๋อ ขอโทษค่ะ แล้วก็ขอบคุณ คุณให้ข้อคิดฉันเยอะแยะเลย ประพลโค้งตัวทั้งที่เธอมองไม่ได้มองไม่เห็นหรอก ยินดีและเต็มใจครับ เธอเผลอยิ้มออกมา ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ประพลตอบ ราตรีสวัสดิ์ครับ ในที่สุดประพลก็กดวางสายก่อนที่เขาจะยิ้มออกมา ถึงแม้ว่าปัญญพรจะอายุมากกว่าเขาถึงสามปี ยังไงผู้หญิงก็คือผู้หญิง ถ้าลองได้รักก็จะรักจนหัวปักหัวปำ มักจะไม่ตั้งคำถาม ปัญญพรรอยยิ้มของเธอ ที่ยังกระชากใจคนวัยหนุ่มฉกรรจ์เช่นเขา คืนนั้นที่ห้องคาราโอเกะเขายังจำได้ เธอสวยในแบบที่เขาฝันถึง ใครจะไปรู้ว่าเขาจะตกหลุมรักคนที่เพื่อนเคยบอกเขาว่า เธอคือเมียน้อยของพ่อ แต่เขาก็ยังพร้อมจะยอมเปิดใจ เขาถอนหายใจออกมาหวังในใจลึกๆให้วีรดลผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ และหวังว่าปัญญพรจะไม่ใจแข็งมากเกินไปนัก เพราะลึกๆแล้วปัญญพรก็ไม่ได้เป็นคนใจแข็งอย่างที่คิด ประตูถูกเปิด ปัญญพรส่งโทรศัพท์คืนให้เขา เขาสบตาเธอเพื่อหาคำตอบ เธอหันหลังเดินหนีเข้าห้อง เปิ้ล เขารีบเรียกแล้วเดินตาม พอเธอก้าวขึ้นเตียงเขาก็ยังตามไป เป็นไงบ้าง เขาก้าวตามมาติดๆ วางโทรศัพท์ส่งๆไปอย่างนั้นเอง เธอไม่ยอมสบตาเขา แต่นอนหันหลังให้ เขาถอนหายใจ คุณไม่เชื่อใจผม เธอถอนหายใจบ้าง เปล่า เขาเริ่มยิ้มนิดๆ แล้ว คุณยังสงสัยอะไรอีก เธออึกอัก คุณรู้สึกผิดหรือเปล่าที่มาขอคบฉัน เขาอึ้งกับคำถามนั้นก่อนจะตอบรับ เปล่านะ ผม คุณรักฉันไหม เขาอึ้ง เธอรวบรัดตัดตอน คราวนี้แก้มเขาก็แดงถึงใบหู เขาเงียบกริบจนเธอหันมามองเขา ในที่สุดเธอก็เห็นว่าเขามีสีหน้าที่ผิดปกติไป เขาไม่ได้ตอบออกมาเป็นคำพูด แต่แค่เห็นหน้าเขาเธอก็รู้ เธอยิ้มอย่างเป็นต่อ นี่เขารักเธอเหรอเนี่ย ก็คงเหมือนกับเธอที่รักเขาใช่ไหม เธอลุกขึ้นแตะแก้มของเขา ประพลพูดไม่ผิดเลย เธอกอดเขา เขาจึงซุกใบหน้าลงที่อกของเธอ เขากอดเธอแน่น เอนตัวลงทาบทับเธอก่อนที่เธอจะยิ้ม ราวกับมารดาที่จ้องมองบุตรชายยามที่เขาอ้อนอยากจะขอนอนกอดแม่ สีหน้าและแววตาของเขาแสดงความอ่อนแอ มันช่างขัดกับความเป็นทหารของเขาที่สมควรจะแข็งแกร่ง คนเรามักมีมุมมุมหนึ่งที่ไม่ยอมแสดงออกมานั่นคือความอ่อนแอ เล่าให้ฟังสิคะเรื่องของพิมพ์ เขาพยักหน้าและเริ่มเล่า ผมว่าเธอไม่ค่อยปกตินะ หลังจากที่ผมมีอะไรกับเธอมันดูแปลกๆ แล้วผมก็ไปถามเพื่อนของเธอ เพื่อนของเธอเล่าว่าสามีของเธอไม่ค่อยปกติในเรื่องเซ็กส์ และเธอเองก็ค่อนข้างจะรุนแรง เพราะเท่าไหร่เท่าไหร่เธอก็ไม่เคยพอ ปัญญาพรค่อนข้างตกใจ ผมไม่ชอบเลยเมียชาวบ้าน เธอโกหกผม เขาเขียนเขี้ยว เขาโมโหจริงๆ เธอถอนหายใจเมื่อเขาทำสีหน้าบอกบุญไม่รับ แล้วคุณรู้จักพิมพ์ได้ยังไง เธอถึงเล่าให้เขาฟัง เธอเป็นกิ๊กเก่าของคุณรพีพัฒน์ค่ะ จะว่ากิ๊กก็ไม่ใช่หรอก แล้วเธอก็เล่าเรื่องราวของปัญญาพรและรพีพัฒน์เท่าที่เธอรับรู้ได้จากเพื่อนสนิท ทุกเรื่องราวที่วีรดลรับรู้ มาจากปัญญาพร เขารู้และรับฟัง มิน่าเล่าเธอถึงระแวง เพราะพิมพ์เคยทำอย่างนี้นี่เอง ในที่สุดการพูดคุยเปิดใจ ก็กินเวลามานานเกือบตีสอง ทั้งคู่หลับไปทั้งที่ร่างกายเปลือยเปล่า เพราะถ้าเขาไม่เริ่มลวนลามเธอ เธอก็จะไม่หยุดถาม แล้วในที่สุดเธอก็เป็นฝ่ายหมดแรงเพราะปากนุ่มๆของเขานั่นเอง จบแล้วนะคะ ซาตานซ่อนรักตอนที่ ยี่สิบสี่ ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ตาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ตาด้วยขอบคุณค่ะ